ประหยัดเงินไปถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลย เพราะคันนี้ป้ายแดงขายอยู่สี่ล้านห้านะครับ แต่วันนี้แมชคาร์ของเรานำเสนอขายคันนี้เพียงสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม
Yo, this a war zone, homie.
สวัสดีครับพบกับผมกัปตันนะครับ และรถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดี Mercedes-Benz ก็จะมีตัว warranty อยู่ที่ สาม ปีไม่จำกัดระยะทางทำให้คันนี้ก็ยังมี warranty คงเหลือนะครับหมดปี สองพันยี่สิบห้า เลย และผมอยากให้โฟกัสตรงนี้นิดนึงสำหรับใครที่กำลังมองหา E-Coupe อยู่นะครับ คันนี้เป็นตัว gen ล่าสุดและประหยัดเงินไปถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลย เพราะคันนี้ป้ายแดงขายอยู่สี่ล้านห้านะครับ แต่วันนี้แมชคาร์ของเรานำเสนอขายคันนี้เพียงสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม ฟังไม่ผิดนะครับผม ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปประหยัดเงินไปทันทีเลยหนึ่งล้านกว่าบาทกับรถแค่ปีกว่าๆเอง คันนี้ออปชั่นมีอะไรบ้าง ผมขอเล่าจากตัว dimension ของคันนี้ก่อนเลย ความยาวของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสี่สิบหก มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็น dimension ที่ถือว่าเป็นรถไซส์กลางที่ใช้งานง่ายนะสำหรับในเมืองไทยในกรุงเทพก็ วิ่งได้สบายๆเลยครับ สำหรับ E-Coupe ใน generation นี้นะครับ มันดูที่ไฟหน้าเลยว่าไฟหน้าเขาออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับ ยังเป็น multi-beam อยู่ก็คือไฟหน้าตัวท็อปสุดเลย แต่มีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่สวยงามมาก แล้วก็ไฟตัวนี้เปิดสูงอัตโนมัติเนี่ยได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะครับ ก็ส่องไกลมากๆกับตัวนี้ และอยากให้ดูเพิ่มเติมจากตัว AMG Dynamic นะครับ กระจังหน้าเรารู้กันอยู่แล้วว่า AMG จะได้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille แต่ตัวนี้เป็น Diamond Grille ทรงใหม่ด้วยนะครับ ก็ให้ความโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเลย แล้วก็เขาตัดกับสี Glossy Black เนี่ยก็ทำให้เป็นโทนเนี่ยมีดูดิเป็นสี silver สลับกับสีดำอย่างเงี้ยก็ถ้าสังเกตดีๆจากมิติตัวหน้ารถไปเนี่ยยิ่งรถคันนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ผมอยากให้ดูมิติแบบโดยตรงเลยว่าเขาทำโทนตัดขาวดำได้แบบลงตัวมากเลยนะ สังเกตดีๆเนี่ยตัดไปทางหลังคากระจก กระจังหน้าตัวสีรถอะทำให้ E-Coupe นะส่วนตัวผมเลยว่า เหมาะที่สุดเนี่ยต้องเป็นสีขาวครับ หรือสีดำไปเลยดุไปเลยก็ควรเล่น สอง โทนนี้นะสำหรับ E-Coupe แล้วก็โลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่เขาเหมือนเดิมครับ มีตัวโลโก้เบนซ์สองจุด เซ็นเซอร์รอบคันคันนี้มีมาให้แล้ว แล้วก็ AMG แน่นอนก็ได้เรื่องของชุดแต่ง AMG รอบคันมาให้ครับ ตัวนี้ได้ฝากระโปรงดู Power Dome นะ เป็นทรง Power Dome สวยมากก็คือจะเห็นเป็นเส้นตรงกลางเนี่ยรับทำให้ E-Coupe คันนี้มีความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ แล้วมาดูขุมพลังของคันนี้กันครับ อ่าเจ้า E-Coupe นี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี รีดแรงม้าได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวเลย แล้วก็แรงบิดเขาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ขับสนุกอีกหนึ่งตัวเลยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาวิ่งอยู่แค่ เจ็ดจุดหก วิเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ถือว่ายังอยู่ในเครื่องยนต์ที่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันทำได้ดี แล้วก็ขับสนุกด้วยครับ แล้วก็เช่นเคย ซื้อรถกับทางแมชคาร์ของเรานะครับ ผมการันตีเรื่องตัวถังนะครับ สังเกตที่น็อตทุกตัวทุกจุดได้เลย เราไม่มีการขยับนะครับ เป็นรถเดิมๆ ซื้อไปสบายใจได้เลย ทางเรามีทีมงานซื้อรถและทีมงาน คิว ซี ดูแลรถเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าเราเป็นตัวกลางที่ดีเลยว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ต่อนะครับ ว่า เราจะได้รถที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานทันทีแน่นอนครับ มาดูรองเท้าของเขาที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะลงตัวเลยกับล้อแม็ก AMG สิบเก้า นิ้วแบบ สิบ ก้านแบบนี้นะครับ พร้อมกับคาลิเปอร์เบนซ์ขนาดใหญ่เลย ตัวจานเบรกเนี่ยมีรูระบายความร้อนด้วย ก็เป็นล้อที่ถือว่าลายสวยอีกหนึ่งลายของ Mercedes-Benz เลยนะครับ ด้านข้างก็ตัวกระจกมีไฟเลี้ยวในตัวตัว Keyless Go คันนี้ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่มาเรียบร้อย ประตูของคันนี้ก็แน่นอนพอเป็นคูเป้นะครับ ตัวประตูจะเป็นแบบ frameless ไร้ขอบแบบนี้เลยก็ทำให้รถมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีก แล้วไปชมด้านหลังของคันนี้กันครับ พอมาด้านหลังนะครับ จุดแรกที่อยากให้ดูเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของหลังคาที่รถทรงคูเป้เนี่ยจะมีความ slope ลง เพื่อทำให้รถมีกลิ่นอายความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตรงเนี้ยผมว่า slope ลงมารับกับตัวช่วงท้ายเขาเนี่ยมีความสปอร์ตลงตัวมากๆเลย แล้วก็นี่ไฟท้าย แอล อี ดี แบบดีไซน์ใหม่ด้วยก็เรียงมาแบบค่อนข้างที่จะหรูหราพอสมควรเลยกับ E-Coupe คันนี้ ตัวด้านท้ายนะครับสามารถเปิดได้ที่ตัวโลโก้ตัวนี้เลยปึ๊บเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ หรือจะ kick sensor เตะเปิดเตะปิดตัวนี้ทำได้ทั้งหมดเลย ปิดก็จากตัวฝาได้อีก ตัวความจุด้านหลังนะครับ ก็เป็นความจุที่จุของได้เยอะอยู่ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลิตรนะ ก็เก็บของเก็บกระเป๋าแบบขนาดใหญ่เนี่ยได้เยอะพอสมควรเลยแต่ อาจจะมีขีดจำกัดเรื่องของความสูงนะครับ ของที่เราจะใส่เนี่ยความสูงก็อาจจะไม่ได้สูงมากก็สไตล์รถคูเป้อยู่แล้ว ไม่ได้เน้นออกมาให้เก็บของได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้ามองถึงความจุลึกๆเนี่ยก็คือผมว่าสบายครับ แล้วก็สามารถพับเบาะเพิ่มเติมจากนี่ด้านหลังตรงนี้ได้อีก พับเพิ่มได้นะครับ มาชมภายในความหรูหราของ E-Coupe คันนี้กันก่อนดีกว่าครับ โทนด้านในนะจะเป็นเบาะดำแดงแบบนี้เลยให้ความหรูหรามากๆ แล้วก็นี่เวลาเราปิดประตูนะครับ ปิดปุ๊บ นี่ belt เขาก็จะยื่นเข้ามาให้ผมดึง มาลัดง่ายๆเลย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าความหรูหราเนี่ยถ้าเข้ามาปุ๊บโดดเด่นที่สุดเลยจะเป็นเรื่องของจอครับ ตัวนี้ wide screen สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ให้สีสันคมชัดสดใสมากๆ แล้วก็ที่หน้าไมค์เขาเนี่ยสามารถปรับรูปแบบได้อีก ไม่ว่าจะเป็นแบบแบบสปอร์ตแบบปกติ แล้วก็เนี่ยจอตรงกลางเขานะครับรองรับการ touch screen มาเรียบร้อยด้วย ตัวจอเขาเนี่ยสามารถเชื่อมบลูทูธอันนี้เป็น media ทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่าตัวจอเขาเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยครบเรียบร้อยครับ ตัวพวงมาลัยเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดด้วย ก็จะเป็นหน้าตาที่ทันสมัยสุดๆเลย ทรง เอ เอ็ม จี ท้ายตัด แล้วเพื่อนๆอาจจะสังเกตที่พวงมาลัย multifunction เขานะครับ ตัว touchpad เนี่ยเหมือนจะหายไป แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เขาไม่ได้ออกรูปแบบที่เป็นแบบเหมือนปุ่ม BlackBerry แบบเก่าเนี่ยไว้แล้ว แต่เขายังมีระบบนี่ที่สามารถ touch เพื่อเล่นจอตรงกลางจากฝั่งซ้าย แล้วก็จอตรงหน้าผมเนี่ยจากฝั่งขวาได้ ยัง touch ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยเนี่ยพวก Limit Control Cruise Control เนี่ยก็จะมีอยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยหมดแล้ว ด้านหลัง Paddle Shift คันนี้เกียร์ เก้า G-Tronic ด้วยก็เล่นให้มันมือไปเลยกับเกียร์ เก้า Speed ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องเสียง เอ เอ็ม จี ก็ Burmester รอบคันมีมาให้แล้ว เบาะปรับไฟฟ้านะครับ พร้อม Memory เบาะได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งทั้งคู่หน้าเลยนะครับ คันนี้ก็มีมาครบ ตัวดีไซน์เพิ่มเติมอยากให้ดูนี่เห็นเส้นสายไฟต่างๆ คันนี้มีไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีปรับเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ตัวแอร์เขาดีไซน์ออกแบบมาเป็นทรง turbine เหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยในตัว turbine เขานะครับ มี Ambient Light ในตัวด้วยนะ ในตัวแอร์เขาเนี่ยวงกลมทุกจุดเลยเนี่ยมีไฟ Ambient Light ในตัวด้วย ปุ่ม shortcut media ต่างๆ หน้าตาคล้ายๆเดิมครับ ตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้แบบนี้เลย ตัว shortcut เนี่ยผมก็ยังชอบ Mercedes-Benz ที่ยังมีตัว shortcut ตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะเข้าเมนูลัดต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากๆ ตัวตรงกลางครับ ตัวลูกกลิ้งเปลี่ยนแล้วเป็น touchpad จริงๆ Benz เวอร์ชันใหม่ๆ ตรงกลางก็เป็น touchpad แบบนี้หมดแล้วนะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วย ตัว Dynamic ครับ โหมดในการขับขี่ก็มีมาให้ สี่ โหมด Comfort Sport Sport Plus Individual ก็ปรับตามที่เราชอบได้เลย ปิดเสียงเซ็นเซอร์ตรงกลาง ระบบช่วยจอดตรงนี้มีมาแล้ว ตัวนี่ครับ Belt Feeder กดปุ๊บ ตัว belt ยื่นเข้ามาให้ผมดึงง่ายๆอีกก็เป็นระบบเดียวกับตอนที่ผมปิดประตูมานั่นแหละ แต่เผื่อเขาเก็บไปแล้วเนี่ยก็กด Belt Feeder จากตรงกลางตรงนี้ได้ด้วย ความหรูหราเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว E-Coupe เวอร์ชันล่าสุดตัวนี้ครับ ครบครันเลยใครชอบความหรูหรา การนั่งสบายไม่ต้องพูดถึงเลย หลังคาด้านบน Panoramic Sunroof เต็มบานครับ เปิด step แรกเป็นม่าน เปิดออกไปปุ๊บ step ที่สองก็จะเป็นการเปิดหลังคาไปเลย ก็พอหลังคาได้ panoramic ตัวนี้ก็ทำให้ห้องโดยสารมีความโปร่ง มีความหรูหรามากขึ้น ตัวนี้ เอ เอ็ม จี ทุกคันก็ใส่มาอยู่แล้วสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ E-Coupe คนถามมาเยอะ นั่งหลังนั่งได้จริงหรือเปล่า ผมไปนั่งให้ดูด้วย เพราะเขาบอกว่าตัวด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ dog seat ก็จริงนะ แต่ผมบอกให้ว่าเป็น dog seat ที่คนสามารถไปนั่งได้แบบ ไปนั่งให้ดูดีกว่าครับไป และก่อนจะขึ้นไปด้านหลังนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่า E-Coupe เนี่ยก็สามารถขึ้นลงได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลย อย่างผมเนี่ยอาจจะมีความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเนี่ยถ้าอยากจะเข้าง่ายๆนะผมก็แนะนำเพิ่มเติมตรงเนี่ยครับเราลดกระจกหลังตรงนี้ได้นะ ผมก็จะเอามือเท้าเพื่อเข้าได้สบายๆเลย ดึงจากตัวหลังเบาะตรงนี้ครับปุ๊บดันไปปุ๊บเขาสไลด์หน้าเป็นแบบไฟฟ้าอยู่แล้ว สไลด์ขึ้นไป พอผมลดกระจกเนี่ยผมก็จะขึ้นลงได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น เห็นไหมก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่และเดี๋ยวจะขอเปิดกระจกไว้เลย จะได้เห็นมุมกันชัดๆนี่ผมถอยมาจากตำแหน่งที่ผมปรับไว้นั่งจริงเลยนะครับ และเนี่ยเดี๋ยวผม insert ที่ตัวเข่าให้ดูเลยนะ ว่าตัวเข่าผมเนี่ยนี่ไม่ชนนะ ต้องบอกว่า E-Coupe เนี่ยลักษณะของตัวรถเขา dimension เขาอะความยาวอะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ ค่อนข้างจะนั่งได้สบายเลย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผมปรับไว้ที่ผมนั่งจริงด้วย ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเนี่ย แล้วต้องบอกว่าผมเป็นคนนั่งที่อาจจะแบบชอบนั่งห่างจากตัวคนขับนิดนึงด้วยก็ยังนั่งได้ขนาดนี้นะครับ แต่ในส่วนของ headroom เนี่ยถ้าผมนั่งพิงเบาะไปจริงๆเนี่ยผมก็ต้องพูดตรงๆเลยนะว่า ศีรษะผมเนี่ยโดนพอดีเลย ก็อาจจะเรื่องของ headroom ไม่ได้ทำให้สบายโปร่งขนาดนั้น เพราะอย่างที่ผมพูดไปด้านท้ายครับว่าตัวหลังคาเขามีความ slope ลงที่ไปรับกับตัวฝาท้ายอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของการนั่งเรื่องของตำแหน่งเบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งได้สบายนะครับ ขนาดของตัวเบาะองศาของตัวเบาะอึดอัดแค่เรื่องของ headroom เท่านั้นเอง ก็อย่างว่าแหละครับ E-Coupe ไม่ได้ออกแบบมาให้นั่งแบบสี่ที่นั่งอยู่แล้วนะ เป็นที่นั่งแบบเผื่อไว้ หากจำเป็นจะต้องนั่งหลายคนนะครับ รถคูเป้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาออกแบบมาให้นั่งสองคนนะครับ ตรงกลางเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำรองรับความสบาย ด้านหลังแอร์ตอนหลังมีมาแล้วลำโพง Burmester ก็ยังรองรับถึงด้านหลังตรงนี้เลยก็ถือว่าสะดวกสบายครับ และนี่ตอนผมจะลงก็ ลงได้ด้วยตัวเองเช่นกัน ดึงสลัก ตัวเบาะเขาก็สไลด์ออกไป ผมก็ ลงด้วยตัวเองได้เช่นเคยครับ ก็ ถือว่าขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับ และสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจ Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าราคานะครับอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ถูกสุดๆเลยครับ ราคานี้ แล้วผมลืมบอกเรื่องเลขไมล์ของคันนี้ด้วยว่าเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่เพียง สี่พัน กับอีก ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ วิ่งน้อยสุดๆเลย ใครได้ไปผมบอกเลยประหยัดเงินไปล้านกว่าบาทเนี่ยก็คุ้มค่าแล้ว รถสวยสภาพพร้อมใช้งานสีนี่ถ้าตีจากภายนอกผมตีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้สวยจริงๆ warranty หมดปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะใครด่วนช่องทางต่อผมขึ้นไว้บนหน้าจอเลย ก็ทักมาคุยกับผมได้เลยนะ ทีมงานของเราเนี่ยพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หากพี่ๆคนใดก็มีรถเก่าอยาก turn มีรถเก่าอยากขายนะครับ ทักมาช่องทางการติดต่อเดียวกันได้เลยครับ เรารับซื้อรับ turn รถยนต์ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ใครสนใจรีบติดต่อทักมาก่อนที่ E-Coupe คนนี้จะไปเป็นของคนอื่นนะครับ ทักช้าก็อดนะครับ ผมบอกเลยสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมก็ฝาก E-Coupe ไว้เท่านี้นะครับ ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.